ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานให้เจริญก้าวหน้า เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้ เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวย ด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาวของปู่ตานะลูกหลานเจริญเจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
แปดยังอีกตัวหนึ่ง ยังเลขออกเลขรถวัดอยู่ 38 38
83 38
เออ 38 83 นี่
38 83 นะครับ
เออ 83 38 84 48 หลังมา เพราะว่าบอกว่ามันได้อัน 3 กับ 4 เห็นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ มา 3 มา 4 ค่ะ
เออ
มา 3 มา 4
คือว่ามาได้ปืน แล้วมาเห็นปืนเฮียอยู่ทั้งรถว่าซั่น
เมื่อนั้นสัมภาษณ์ก็ออกเลย เต็มๆ เลยต่างประเทศ ครับ
ออกเลยเถอะ
ครับ ออกเลย
เป็นแต่สั้น
ออก 31
เออ วันนี้โอ้
ครับ
ออก 31 เลยเถอะ
ครับผม เมื่อนั้น
แต่ว่าไม่รู้นะ เรื่อง 31 เนาะ
ครับผม
เออ 31 ออกสื่อ
มา 3 มา 4 เนาะ
เออ คือมาได้ปืนนี่แหละ เขาจะเอาไปเรียนต่างประเทศอีก มีบ่ต่างประเทศ
มีครับ มีซุมื้อ
เออ เอาเป็นจังซั่น
ครับ เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนผมก็ถืกเต็มๆ ทั้งบนทั้งล่าง
ได้อีกเลย
ครับ 79 แม้อัน 97 เนาะ
เออ เมื่อเอกก็ได้แสนหนึ่ง
ครับผม แล้วก็ถืกทั้ง 04 ยอดเงินอันถวายเมื่อวานนี่
โอ้
ครับ
204 โอ้ 040
ครับ ถืกทั้งบนทั้งล่าง <laughs> บนออก 04
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่นบ่แม่ แม่นบ่
เออ มา มา มาทีเริ่มมาทีมาทีครับ มาทีครับผม
มื้อนี้
เออ มา มาพี่ หาน้ำ น้ำกิน
เงินล้าน ล้านแตกนะครับเนาะ เพิ่นจะได้มาถวายต้นเงินนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะ
ค่ะ มาจากศรีสะเกษค่ะ
มาจากศรีสะเกษนะครับ
เออ เอฟซี มา
เพิ่นได้ยินเลยค่ะ
ราศีสไลด์
ได้ยินนะครับ ลำลือ
มาวันนี้
ครับ เดี๋ยวมาเห็น
มาวันนี้มาขอคิวผู้ละคนละคนเด้อ ให้มันได้ทุกคนเด้อ เอารางวัลที่หนึ่งมาทุกคนซะนี่
ครับ
เอารางวัลที่หนึ่งนี่ 84 ใบ มันถือมาทุกคนซะ
เออ มี 84 ใบนะครับ รางวัลที่หนึ่ง
เออ มี 84 ใบ
ครับ ถืกทุกคนก็สิคักแล้วบัด
ถืกทุกคนครับ
ค่ะ แบ่งครึ่งน่ะ
เออ
ผู้จะ
รวยไปนำกัน
อนุมัติไว้
อนุมัติให้เพิ่นหลาชื่อเพิ่นน่ะเนาะ เอฟซีเพิ่นหลับๆ รวยๆ ทุกคนแต่ละเพิ่นมาน่ะ
ครับผม งวดวันนี้ฝันเห็นปืนติ
เออ ปืนเฮียอยู่รถ
ปืน ครับ ปืนเฮียอยู่รถ
เมื่อผมให้ว่ามี 3 กับ 4 ผมหาตัวใส่ว่าที่เป็น 38 48
เออ 38 เนี่ยนะ
38 08 นะคะ
ครับผม
38 48 อย่าลืมอย่าพลาดเด้อ
โอ้ มักคือกันเด้ 38 ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
ค่ะ ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางค่ะ ให้พี่น้องเอฟซีเฮาพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
เออ มักก็จั่งเอา บ่มัก
มักก็จั่งเอาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เพราะมันดันเอาอยู่ บ่มักก็ได้ก็ดันเอา บ่แม่นเด้ครับ ต้อง
เมื่อคืนก็ซื้อบ่หลายได้ ซื้ออัน 79 อันปู่บอกไปเที่ยวต่างประเทศได้ซื้อไหม
เออ
เต็มๆ อีก <laughs> ได้ยอดเงินเนาะ
เออ ผู้มักก็ยังเอา ลองเบิ่งหามันตรงฝันตรงกันจังซี่
แม่นครับ เป็นแนวทางให้พี่น้องเอฟซีครับผม
เออ แนวทางให้เพิ่นหา เพิ่นหา เพิ่นเอาไปซื้อ แม่น ต่างประเทศก็ยังถืกเสยอยู่
แม่น ยังถืกเสยอีก ของเสี่ยจวนเขาขนาดนั้น
ค่ะ อัลบั้มเสี่ย ไอ้ของเสี่ยเอกสุดร้อยเมียนี่
สุดร้อยเมีย
สุดร้อยเมีย
เอฟซีก็ฝากซื้อถืกนำเต็มอยู่
เออ
ครับ เมื่อวานนี่ 79 97 นะ
ร้อยเมียมากครับพี่
มันยังมี 40 อีกขึ้นมา
<laughs>
ของเสี่ยจวนมี 40 อีก
เข้าเสยเลยว่า
เข้าเสย
ยอดพระป้ากับเข้ากันสิ
ครับ เมื่อคืนนี่เต็มๆ เลย ถืกกันเต็มอยู่
ว่าได้ 250,000 ได้บ่
ครับ
เฮ็ดได้บ่
250,240
เออ
ครับ มันได้ไปออก 40 บน
เออ
97 ล่างมันออก ปู่บอกเสี่ยเอกไปเที่ยวต่างประเทศเด้อว่าซั่น จัดเลยตัวไป
เปิดแอร์ไป มันกินข้าวไป เฮ็ดจังได๋
เปิดไปเลย
เป็นแนวทางของเสี่ยจวนนะคะ เพิ่ม 8
เพิ่ม 8 83
เออ เออ 38 เลยแม่ 38 กับ 48 นั่นนะมันมีดิ
เออ 38 กับ 48
เออ หามันตกหล่นจังซี่นะ
ครับผม สิได้บ่พลาดนะครับ
เออ ถ้ามี 3 มี 4 มันถืกได้แม่เออ
ครับ
มาละเอฟซีก็ได้เนาะ
ครับ ถ้าผู้งบหน่อยก็เรียกเอานะครับเนาะ สิเอาตัวใด
เรียกเอา เรียกเอา ไม่เอาผู้ตัวมันบ่มีเงินซื้อเด้
ครับผม
เออ แนวฟันนั่นก็บอกจังซั่นสิ
ครับผม
เลขนอนเอาเนาะ
เลขนอนเอา
เลขนอนเอา เลขนั่งเอา
ครับ เลขนอนเอานะครับเนาะ วิ่ง 3 วิ่ง 4 นะครับ
เออ วิ่ง 3 วิ่ง 4 บ่มีพลาดดอกว่า
บ่มีพลาดครับ งวดนี้เอาไปเลยเต็มๆ นะครับ
แล้วขึ้นว่าพันได้ 8 อีกแล้ว ได้ปืนอีกแล้ว
ปืนก็ต้อง
แล้วก็ว่า
83 38
แล้วก็ว่า 83 เหมือนกันว่า เอกว่า
ครับ
83
แม่นครับ 83 38 ซื้อก็ไปก็มาครับผม
เออ เอาบ่หลายตัวดอก
นั่นบ่หลาย ไปจับไปหาไว้ได้พี่น้องเอฟซีครับผม จะได้บ่พลาด
จับไปเลยฮะ มันไหนเราที่นึง
ซื้อบ่กลับสิตับแตกเด้อครับ
เออ คนมันถืกหลายอย่างนี้ ผู้ถือ
ครับผม
12 ล้านก็มีแล้วดิ หาปู่ได้ 12 ล้านก็มี
ครับผม โครงการคนละครึ่งนะครับรอบคนละครึ่ง
เออ เออ
อนุมัติไว้ได้เสียค่ะ
เออ ได้เสีย
ครับผม
ปู่มาโครงการคนละครึ่ง
ครับ
ผมว่ามีคนนะครับไปหากินครับ เออ
ค่ะ บ่ครึ่งนี่ปู่สิรับพิจารณาค่ะ
เออ ได้นั่นแหละ ว่าขอเพิ่นรถเพิ่นได้ให้เพิ่นหลับปู่
ครับผม
ใจดี
ถ้าครึ่งนี่คืออนุมัติค่ะ
อนุมัติเร็วไปยัง
ค่ะ
วันนี้คนอยู่หอสิถืกว่าซั่นปู่ว่า รางวัลที่ 1 ผู้ใดเป็นคน
แล้วมาหอกันสิถืกมา เออ คนอยู่หอกันสิถืกมา
ครับผม รางวัลที่ 1 สิเป็นของผู้ใดนะครับ
เออ ว่าเดี๋ยว เออ ของผู้ใดเนาะ
ครับผม
เออ ว่าก็อยู่
ลอตเตอรี่มาเลย ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ก็มาพอดีเนาะค่ะ
เดี๋ยวบ่หลาย ลอตเตอรี่ใกล้สิเบิดเลย
เออ ข้างไว้เลยเพิ่นเบิ่งเอาคือ
ถ้าได้รางวัลที่ 1 ไปหยิบมั่ง
เดี๋ยวเราก็มาอีกเหรอ
ข้อยอยากรวยคือเจ้าเด้อ บ่ต้องเฮ็ดหยัง
รวยเจ้าของ
มันเมื่อยในธุรกิจ บ่ต้องเฮ็ดหยัง ซื้อแต่เลขมันก็บ่เมื่อย
ซื้อแต่เลขเลย
เอาน้ำมันที่อาหารไปหาแล้วเลย
เออ แม่นอยู่
เดี๋ยวก็พอลงน้ำมันมื้อนี้ มื้อนี้ขึ้น มื้ออื่นลง เออ แม่นนำบ่ทัน ขาดทุนมื้อนึงเป็นแสน
แม่น
แม่น
ตาย
มันขึ้นมันลงพอบ่
มันขึ้นมันลง
ถ้ามันขึ้น ขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆ
น้ำมันก็แฮงแพงน้ำมัน
เนี่ยเขายืนยันเลย 35 บาททั่วประเทศเลย
แม่น โอ้ แพงหลายเด้อ
แม่นบ่ได้เที่ยวเด้
นี่ครับ ก็เป็นต้นเงินนะครับเนาะ
เที่ยวนี่แพงกว่า
เป็นต้นเงินนะครับ
แต่มีบารมีซื้อเลข
รางวัลที่ 1 มาถวายแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะ
ซื้อตัวละ 10 บาทแล้วสิรวย
ก็บ่รวยเลยเที่ยวนะครับ ผมเอาไม่ได้เลย
ก็ได้เดินทางมาที่หอปู่นะครับเนาะ เจกติไทยให้ว่าสิเป็นจังไดนะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับผม ผู้ใดไปพดขึ้นมาก่อน
สาธุ สาธุ นิมนต์ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานนำข้าวปลาอาหารมาถวายปู่ตา ปู่ภูมิเด้อปู่เด้อ พร้อมทั้งผลหมากรากไม้อาหารการกินหลายอย่าง ของมาเลยร่วมถวายสร้าง
จัดได้สวยเนาะ มาอีกแล้วนักเนาะ เออ วันนี้อารมณ์ดีจังเลย ได้กินลาบไปก็อีนั่งหลาทุกไก่ไปได้สักทีสักทีสักที มา ว่าจะพอไปได้นี่ว่าพอบอก
ปู่เจ้าค่ะ
เออ มาลูก มา มา มา
ผิดคำเว้ากับปู่ ปู่อโหสิกรรมให้ลูกเด้อ ลูกว่าจะมาวันที่ปู่จัดงานใหญ่นะ ลูกไม่ได้มา ผิดคำพูด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร เอาในเมื่อได้มาคารวะพ่อ เออ มาขอขมาลาโทษแล้วพ่อได้ลั่นปากลั่นวาจา รับปากแล้วได้พ่อว่าถึงมามีเหตุบังเอิญบังเถิญไม่ให้ได้มา เออ ในเมื่อไม่ได้มา พ่อเอ้ย คือเลยไปนึ่งไปได้ก็คือว่าถูกว่าถูก จักเป็นน้ำหมันเป็นน้ำข้าวเบาผู้ขานี่แหละ
แม่นี่หลีได้ลูกก็จมมา
ใจก็ใจจอรักบาท
ลูกก็บ่ได้คิดตั๋วปู่ แต่ว่ามันจำเป็นบ่ได้มา
เออ เอา พ่อยกโทษให้นะ วันนี้ ถือว่าทำดีมากเลย อาหารการกินสั่งมาเพียบ ป้าด นอไหวเนี่ยมานอนไง
ลูกไปหาเห็ดบดบดน่ะมันบ่มี เห็ดหยัง เห็ดเผาะน่ะมันยังบ่ออก
เออ อันนี้อยากกินอยู่นะ เห็ด
ลูกไปหาอยู่ มันยังบ่ทันออกปู่ แต่ว่าอยู่มุกดาหารน่ะเยอะมาก ถ้าเขา
เห็ดเผาะน่ะจะเอา
มาแต่ฝั่งลาว
พอหนังบ่ได้เรื่องหนัง
จ้า
เนาะ
แต่เอาพอหนัง
เอาเผาะหยังก็เผาะหนัง บ่แม่นเผาะฝ้าย เผาะหนังอ่อนๆ น่ะแหม
จ้า
มันอ่อนๆ น่ะ หารักอันดำปื้อๆ นะ อันกับว่าเขาแขวก็สิออก คักแน่
เดี๋ยวน้องวันเขียนที่อยู่ให้เด้อ ทำออกมาแม่สิส่งมาทางไอ้
เออ อาหารการกินมีทั้งลาบเป็ดนะลูกเนาะ
จ้า
ป้าด มาเฮ็ดแขกคือ
หมูยอ ปิ้งไก่ ปิ้งหมู เอาถ้วยมาถวายให้ปู่
อาหารการกินเพียบมาลูกเนาะ ให้ลูกให้หลานได้กิน มาพอดี เป็นหยังคือมาพอดี พ่อให้เฮ็ดเหมาะเกาะกันเลย อีนางหลาก็มา ส่วนอาหารการกินรางวัลที่ 1 ก็มาพร้อมกัน พุ่นตัว บ้านนี้แฮงสิได้โชคง่ายหลายเลยว่ะ
ประทานให้ลูกนะ
เออ ได้มาหาพ่อแล้ว เอาจังที่เว้ากันเป็นกันเนาะ
ค่ะ
ไกลอยู่เด้เนาะเนาะ
ไกลอยู่ปู่
โอ้ย ทางตั้งว่าหลายร้อย
ใจมันถึงเนาะ มาฮอดเด้อ
เออ ทางตั้งว่าหลายร้อยกิโล ส่วนสิมาถึงพ่อได้ เอาจังที่ตอนถึงเนี่ย เดี๋ยวพ่อมีติ๊บ มีติ๊บ มีติ๊บ พ่อถึงมีติ๊บ ฐานะทำลาบเป็ดอร่อย ลาบเป็ดแท้
น้ำมันก็ขาดทุนปู่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ขายน้ำมันก็ขาดทุนตลอด
น้ำมันก็เก็บเติมแล้วรวย เติมแล้วรวย มาทางมา
งวดก่อน
เมื่อก็ว่าเติมแล้วรวย แล้วก็ตาย แต่ว่าวันเนี่ย น้ำมัน 97 เติมแล้ว แห้งหลาย
บ่ปู่ สา
ได้นะลูกนะ น้ำมัน 97 พ่อบอกมาก่อน เอ้า ตายอีหลีพ่อ น้ำมัน 97 ไปขึ้นป้ายก็บ่ได้ แต่ว่างวดนี้จะปาก ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลยนะปู่เนาะ
ขึ้นได้เลย
เอาให้รวยไปเลยนะ
น้ำมัน 97 เติมแล้วรวยทั่วประเทศ คุณนะว่ามันธรรมดาแล้ว ฉายาปู่ตาเพิ่นนี่เนาะ น้ำมัน 97 ถามว่า ผู้เติมรวยคือพ่อ ผู้เฒ่าแก่ กับผู้เติมอะ กูว่ารวย เฮาเป็นคนเติมไม่ใช่หรอก เราก็ต้องเติม ให้มันเต็มรถเต็มรา ผู้ใดว่าท่านได้เติม ไปนี่แวะเติม
ถ้าแม่เด้อ ให้ปู่เพิ่นอันนี้ให้
ถ้าเบิ่งนะว่าเสียพอว่ามันสิออกบ่
99 99 สององค์แล้วก็ 599 เหรอ
599
59 เอาองค์หนึ่ง
เออ อีนางล่ะ มาเอาเหรียญของเด้อ ท้าวเวสสุวรรณประทานโชคลาภ ผู้ใดบูชาไป ฮ่างมีดีได้ด้วยทรัพย์สินเงินทองนะลูกเด้อ ไม่ใช่ธรรมดานะ จะบอกให้ พ่อสวดให้เรียบร้อยแล้วเด้อลูกเด้อ ท้าวเวสสุวรรณ องค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นประทานพรโชคลาภ ให้ลูกหลานบ่อึดอยู่อึดกิน ให้ลูกหลานมีกินมีใช้ มีกินมีทานเด้อลูกเด้อ แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทาน สำหรับมามื้อนี้ส่งน้ำมันค่ารถอยู่นะ เนาะ ไกลหรืออีนางกองก่อน
จ้า
ไกลอยู่นะ
จ้า
มันบ่แม่นไกลๆ เอาที่บ่เสียเอก บ่เสียเอก
บ่เสียเอกไป
ไปทางไหนบ่เสียเอก
ไปเอาอันนั้นอยู่จ้ะปู่
ไปอีหยังอันนั้น
ไปเอา
ไปเอาผ้า
ค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวสิคุยกับบ่เสียเอกมื้อนี้ เป็นทางการ
จ้ะ รับขันอันนี้ก่อนก็ได้จ้ะปู่
มา
เอฟซี
เออ เอฟซีร่วมบุญมาใช่ไหมลูก
จ้ะ เลขค่า
เอฟซีร่วมบุญมา สายบุญปู่ตาปู่ชีผ้าขาวนะลูกเนาะ
จ้ะ
อันนี้มีรายชื่อรายเสียงรายผู้รายคนแล้วลูกเด้อ ร่วมถวายร่วมสร้างนำแม่ครูว่าซั่น เอาให้เจริญเจริญทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวยแล้วลูกเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลเข้ามางาวยาวยาวคนนี้นะ พ่อรับให้แล้วเด้อลูกเด้อ อายุวรรณะสุขะพละเจริญเจริญ เพียงนะได้
ขันคารวะจ้ะปู่
อันนี้ขันคารวะของอีนางกองก่อนเด้อ
จ้ะ
อันนี้คารวะอีพ่อเอ้ย ขอพรจากอีพ่อให้อยู่ดีมีแฮง มันอยู่ดีมีแฮงแล้วล่ะ ใครพ่ออีหยัง ได้ถึงมาขอให้มันอยู่ดีมีแฮงนะ
ให้เงินเต็มกระเป๋าอึ้งตึง
เออ ให้เงินเต็มกระเป๋า มันเต็มแล้วนะ
จ้ะปู่
ถามว่าอีนางกองก่อนสิได้โชคได้ลาภ
ปู่ตกกระเป๋าอันถูก
เป็นหยังถือว่าได้เป็น
มีอยู่บ่เงิน
เอาไว้กับว่าผู้ใดว่าบ่มีเงิน กระเป๋าหนักนะพ่อ กระเป๋าหนัก แต่มันไม่พอใช้ว่ะพ่อ จะทำยังไงดี มันไม่พอใช้ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อจะให้ของดีไป โอเค เอามา อีนางนาคเนาะ เอามา ของดี เออ เคลียร์ เอามา เคลียร์เขาเอา อย่าไปหลงเขาแล้ว เอาของเฮงของรวย
ปู่เป่า
ร่ำร่ำรวยรวย
บูชากับเสี่ยเอก
เออ อันนี้กระเป๋าแล้วกระเป๋าแล้วกระเป๋าอีก ว่าซั่น ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นประทานพร รุ่น 90 90 ใครเอาไปแล้ว เงินเต็มถุงเต็มไทย
สาธุ สาธุ สาธุ
ร่ำร่ำรวยรวย ด้วยบุญบารมีท้าวเวสสุวรรณ เอาใช้กระเป๋าบัตร โอ้ เต็มอาญะว่ามันพวกที่เขาว่า ปัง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 ตรงนี้
มาขนเอาตัวตรงเลยปู่
ว่ามันธรรมดาเลย รุ่น 90 นะ 90 นะ
นี่จ้า วันนี้ขันเสี่ยเอก
บักเสี่ยเอกเอามา
ทำตามสัญญาจ้ะปู่
ทำตามสัญญาใช่ไหม
ครับผม
เป๊ะ เป๊ะ ใช่ไหม เป๊ะ ครับ ไหมมะ
เป๊ะเลยปู่เมื่อคืน
เป๊ะ บักเสี่ยเอกแล้วนะ มันสิเข้าเลยพี่น้อง One two three four five ครบ เซเว่นไม่มี
เซเว่นไม่มี
One two three four five
ดีกว่าค่ะ เจ้าซื้อหยัง
พริกก็ไม่มี เซเว่นก็ไม่มี One two three four five โอเค ครบ ครบแบรนด์
แล้วก็บ่มีเจ็ดก็บ่มี
อันนี้ก็ one อันนี้ก็ two อันนี้ก็ three
ปู่ก็ว่า 79 อยู่เด้
Four five Five คือหยังค่ะ Five โดดคือพอ
ไฟโดด
บางเทื่อเอกเว้ากันเปิดกันมื้อแลงมาหมอ
ครับ
ผู้ลางคนขอพอมา พอ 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 ร้อง 6 โมงแลงว่ามีอยู่บ่ 6 โมงแลง
มีจ้ะปู่
เขาเอิ้นหยัง
หน่อยนี่หน่อยปู่
นี่หน่อย
เออ ขอหน่อย ขอหลาย ขอหน่อย ขอหลาย พอมึง 6 โมงมาไหม พอขอหน่อย ขอหลาย ว่าเอาจังซี่ ผู้ขอหน่อยก็ได้หน่อย ผู้ขอหลายก็ได้หลายเนาะ
ลูกขอหลายเลยปู่
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
ทุนคืนค่ะ
เออ ตอนเย็นใช่ไหม
ครับ
ประมาณ 6 โมงแลง ประมาณ 6 โมง เอาจัง
น้อย 6 โมง
6 โมงเท่าไหร่ 15 ว่ะ 6 โมง 15 ใช่ไหม
ครับ
เออ อ่ะ ลองเนาะ ลองเนาะ
ครับผม
ลองเนาะ บอกเสียเออ
ครับ
มัดจำไว้บ้าง
มัดจำอยู่ปู่
เอามาจักใบลูกมา เอาไงวะ เอามาจักใบอีหยังก่อน เอามาสิ
มัดจำ มัดจำ 500
ต้องมัดจำนะ ไม่มัดจำไม่ให้
จ้ะปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงขัน แม่นบ่ บ่ลงขันบ่ได้นะ ไหนดูสิ ว่ามันมีไหม อันนี้จากมาแล้ว คือให้ติ๊บก็ได้บาท
เออ ได้ติ๊บนะ ให้ติ๊บได้บัดนี้
ได้ติ๊บ อีนางว่าคือว่าไปไม่พอเพียง เพียง เพียง ไอ้ได้ติ๊บ เอาไปลูก
เอาติ๊บไป
ได้ติ๊บแล้วเอาไปเลย
อุ้ย มันหมานเด้อปู่เด้อ
เห็นบ่ บอกเสียเออ พ่อใช้เงินไปอยู่ แหม่ เอาไปกินข้าวแลงว่าลูกว่า เออ
เดี๋ยวไปเป็นคนถุงเลยปู่
ข้าวแลง
เอาไปกินข้าวแลงตอนเย็นวันนี้นะ
ข้าวแลง ข้าวแลง
ตอน 6 โมงนะ
อ๋อ กินข้าวแลงค่ะ
เออ ได้กินข้าวแลงนะลูก เออ เป็นขวัญ
โอ้ย
น่ารักเนอะ ได้หลายน้องท้อง
ใครเอามางั้นพอดีเลย
เข้าใจว่า
ของเจ้าอะ
สี่ห้า
เข้าไปได้ไหม
เออ เข้ามาลูก เข้ามา
คนละขับอันนี้
อันนี้อีนางลากคนละขับ โอ้
554 ได้
ย อีพ่อไก่กับไก่อยากมา
6 โมง 15
มาด้วยใจนะอีพ่อเนาะ ถ้างั้นไม่ได้มานะ ถ้าไม่ศรัทธาคุณพ่อนะ ว่าท่านนี้ว่า ถามว่าถึงมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานบ่ ข้อเข็งไม่ห่างบ่มีแล้วลูกเด้อ ถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมาน ได้นำกันว่ะ ได้แล้วลูกเด้อ ได้อยู่ลูก ได้อยู่ พ่อให้รางวัลไปแล้วไง รางวัลนั้นคืออะไร ใช่ดีไหม รางวัลนั้นคือน้ำมัน เติมแล้วรวย อย่าลืมแวะเติม
เติมแล้วรวย
97 97 นะลูกนะ
ครับ
ได้คือกันหมดบ้านหมดเมือง ให้หมดบ้านหมดเมือง น้ำมันเขาก็พุ่งกระจายไปทั่วทิศทั่วแดน ได้คือแบบ ได้คือแบบ ลูกแล้วนะ เอาให้เดินทางปลอดภัย ให้เจริญเจริญ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาว ขอปู่ตาประทานโชคลาภให้ลูกให้หลาน อยู่ดีมีแฮงแล้วลูกเด้อ เอาได้ ได้ ได้
ลูกมันบ่ได้เป่าเลยปู่
เออ เอามาเป่าบ่ป่วย เอาเป่าอันนี้ก็ได้ เป่าให้ขายลาบเป็ดดีว่ะ ขาย
ขายน้ำมัน ขายหิน เออ ขายทรายดี
ขายน้ำมัน บอกเขานะว่า พ่อให้ขาย 97 97 ว่าจังซี่นะ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานให้เจริญก้าวหน้า เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้ เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวย ด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาว ขอปู่ตานะลูกนะ เจริญเจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ
เอาโป๊กโป๊กโป๊ก ร้ายคักแน่ละ จักเริ่ม จักเริ่มนะลูกนะ